เบิ่งเด้อพี่น้อง สาม เบิ่งจ้ะพี่น้อง จุ่มกันอยู่อีกแล้ว
จุ่มกันดีครับ
หน่วยใหญ่เลยพี่น้อง นี่จ้ะ ว้า อีกสองจ้ะ สวัสดีจ้า มาพ้อกับแอลนะจ้ะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมาอยู่ข้างห้วยเนาะจ้ะ มาหาอัน อิหยังก็ บักหอยขัวนะจ้ะ บักหอยเข้าไง นี่จ้ะ เป็นบักหอยจำศีล บักหอยเข้าไงนะจ้ะ อันนี้เป็นหอยเชอรี่จ้ะ ลูกน้อยๆ มาจ้ะ มาหาเบิ่งนำกันนะจ้า นี่จ้ะ หอยจุ๊บ ตายซ้ำหอยเชอรี่ ได้หอยจุ๊บนี่จ้ะพี่น้อง เบิ่งจ้ะ โตเต็มดีจริง โตอ้วนๆ นะจ้ะ หน่วยบักใหญ่เลยจ้ะ ถึงอ้วนถึงเต็มเนาะจ้ะ ใหญ่ๆ งามจ้ะพี่น้อง กรอบหวานเนาะจ้ะ บักหอยเข้าไงนะนี่นะ หาก็ยากจ้ะ นั่นจ้ะพี่น้อง โอ้ย ตัวอ้วนๆ เลยจ้ะ <laughs> เบิ่งเด้อพี่น้อง สาม อยู่นำกันเป็นจุ่มเลยจ้า เบิ่งจ้ะ หน่อยหนึ่ง ดีแต่ตัวอ้วนๆ จ้ะ ตัวเต็มๆ เลย เบิ่งจ้ะพี่น้อง จุ่มกันอยู่อีกแล้ว
จุ่มกันดีครับ มันจะชอบมาแบบนี้
บ่ขึ้น
ไปใส่ลาบ
นี่ หน่อยหนึ่งเหี่ยไปได้ซ้ำ โอเค ตัวบักใหญ่เลยจ้ะ ดำปิ๊ๆ ส่ำหัวโป้มือเลยจ้ะ หน่วยใหญ่เลยพี่น้อง นี่จ้ะ โอ้ย สับหน่อยหนึ่งจ้ะ นี่ อีกสองจ้ะ หน่วยเต็มๆ คือเก่าจ้ะ หน่วยอ้วนเลย หอยเชอรี่ก็งามๆ จ้ะพี่น้อง นี่ หวานกรอบคือกันจ้ะ เบิ่งจ้ะพี่น้อง พ้ออึ่ง อึ่งเข้าไง แกะบ่ได้ ขี้ดินมัน
ก็มันนี่
บ่ ตัวเดียวนึง อึ่งอีหยังอะ
อึ่งเขา อึ่งหยาง อึ่งหยาง อึ่งเขา อึ่งตัวแดงๆ งามจริง
เป็นกบเด็กกระบอเนาะ
หัวเจียมสับ
จ้ะ ขัวบักหอยอยู่ ค่ะ ก็เริ่มได้หลายแล้วจ้ะ เดี๋ยวสิอวยกลับบ้านแล้วล่ะ สวยแล้วจ้ะ มาเบิ่งผลงานของเฮาจ้า อันนี้ของแม่เนาะจ้ะ ใส่คุน้อย อันนี้ของแอลใส่กระตาตาพูน เบิ่ง <laughs> สองคนรวมกันก็สิได้พอโลบ่เนาะจ้ะ ขี้ดินหมู่นี้บ่หันแห้งดีเนาะจ้ะ เดี๋ยวสิเทรวมกันนะจ้า สิกลับบ้านละ ไหลแบบว่าเนาะ เบิ่งจ้ะ เดี๋ยวตัวอ้วนใหญ่ๆ ตัวน้อย แต่ว่าหัวเต็มเนาะจ้ะพี่น้อง เบิ่งแต่ตัวอ้วนจ้ะ ตัวอ้วนตัวเต็มเนาะจ้ะ แต่คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะจ้า คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเนาะจ้า เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า